กลับไปทำ quest เก่านะฮะ
まだ早いし、
ไม่
どこかへ行こうか。
ของมีค่าล่อตาโจร พบปะเพื่อนเก่าคนหนึ่งที่จตุรัส อ่า
僕を濡らさないようにね。
อัลโลเพล่า
あなたでしたか。
เจโร่นี่เอง
行政区でお会いできるなんて嬉しいです。
ดีจังที่ได้เจอที่นี่
最近の調子はいかがですか？
พักนี้เป็นยังไงบ้าง ดีสุดๆไปเลยล่ะ แล้วเธอล่ะ ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ แต่พอถูไถไปได้น่ะ
それは何よりです。
ดีแล้วล่ะ
性格の影響が消えてから、
พอไม่มีผลกระทบจากเซียรอนบรรยากาศ
ベロブルグの雰囲気は目に見えて明るくなりました。
ทั่วทั้งโบโรดอกก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
これもあなたたちの努力のおかげです。
ทั้งหมดนี้เป็นเพราะความพยายามของพวกเธอแท้ๆเลย
そして、
แล้วก็สำหรับคำถามของนายพักนี้ฉันสบายดีเหมือนกัน
私も元気です。お気遣いいただきありがとうございます。
ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ
長い間ベロブルグに滞在していたのですから、
นายเคยอยู่ที่โบโรดอกตั้งนาน
ここは何度も通っていますよね。
คงเดินผ่านที่นี่อยู่บ่อยๆสินะ
私の後ろにある建物は
อาคารด้านหลังนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์
ベロブルグの歴史文化博物館。
และวัฒนธรรมแห่งโบโรดอก
今からろっぴゃくねん以上も前に建てられたものです。
ถ้า นับตั้งแต่สมัยที่สร้างเสร็จมาจนถึงตอนนี้ก็น่าจะอายุราวๆหกร้อยปีได้แล้ว
あなたたちが初めてここに来た時、
ตอนที่พวกเรามาที่นี่ครั้งแรก
博物館はちょうどじゅうねんに一度の改修工事中で
บังเอิญ ตรงกับ ช่วงซ่อมแซมปรับปรุง
開放されていませんでした。
ในรอบทศอ่าในรอบทศวรรษพอดี พิพิธภัณฑ์เลยไม่ได้เปิดให้เข้าชมน่ะ
性格の危機が去ってから
หลังจากวิกฤตเซรอนผ่านไปพวกเราก็
さらに多くの人手を投入して
ต้อง
急ピッチで改修作業を進めたので、
เพิ่มกำลังคนเพื่อเร่งซ่อมแซมคาดว่าพิพิธภัณฑ์
間もなく一般公開が再開される予定なのですが、
น่าจะเปิดให้ทุกคน เข้าชมได้ในเร็วๆนี้
ただ
เพียงแต่เพียงแต่อะไรเหรอติดปัญหาอะไรหรือเปล่า
実は改修工事中にいくつかのトラブルが発生しまして、
การซ่อมแซมมีปัญหานิดหน่อย กองกำลังซิลเวอร์แมนกำลังเร่ง
今はシルバーメインが全力で解決に当たっているところなんです。
หาทางแก้ไขอยู่น่ะ
その、
เอ่อซีโร่คุยตรงนี้คงจะไม่สะดวกเท่าไหร่
ここは広いので話が外部に漏れてしまうかもしれません。
เดี๋ยวใครจะได้ยินเข้าเราเข้าไป
私が博物館を案内しますので、
เดินดูข้างในพิพิธภัณฑ์
中を見学しながら話しませんか？
แล้วค่อย เอ่อ แล้วคุยเรื่องนี้กันไปด้วยดีไหม
もちろん、
แน่นอนว่าถ้านายมีเวลานะ
あなたに時間があればの話。
ไปคุยกันเถอะ
では行きましょう。
ถ้างั้นเราเข้าไปคุย
話は中に入ってから。
กันข้างในแล้วกัน เย้ได้เข้าไปในพิพิธภัณฑ์แล้วอะ
ようこそ。ここがベロブルグ歴史文化博物館です。
ยินดีต้อนรับซีโร่ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งบรดก อ่า เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะทุกคน อ่า ขอหยิบน้ำกินก่อน โอเค ยินดีต้อนรับ อ่าอ่านไปละ
ご覧のように、およそひゃくにちかんに及ぶ改修を経て、
อย่างที่นายเห็น หลังจากที่ซ่อมแซมมาถึง
博物館の中は一新されました。
หนึ่งร้อยวันด้านในพิพิธภัณฑ์ ก็ดูเหมือนใหม่ขึ้นเลยทีเดียว
しかし、
แต่ก่อนที่จะแก้
肝心の問題を解決しない限り、
ไขปัญหาสำหรับบางอย่างสำเร็จ
博物館を一般公開することはできません。
พิพิธภัณฑ์ คงยังไม่สามารถเปิดให้เข้าชมได้
この博物館は
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อประมาณหกร้อยปีก่อน
今から約ろっぴゃくねんまえ、初代大守護者である
ตอนแรกๆที่นี่มีไว้เพื่อระลึกถึงผู้พิทักษ์สูงสุด
アリサ・ランド様と天外からの侵入者との戦いに命を捧げた
อ๋อมีหลายคนเลยว่ะไม่หน้าตาไม่เหมือนกันเนาะเพราะที่นี่ใช้ระบบ
烈士たちを記念するために建てられました。
จับเด็กใหม่มาเนาะ อาริซา รวมถึงวีรชนผู้พลีชีพในให้กับสงคราม ต่อต้านผู้บุกรุก จากนอกโลก
その後、時代の流れとともに
เมื่อโลกผ่าน
記念館の展示分野は徐々に増えていき、
เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆอนุสรณ์
今日の姿になったのです。
ประวัติศาสตร์แห่งนี้ก็ได้ขยับขยายเพิ่มเติมจนกลายเป็นอย่างทุกวัน นี้นี่แหละ
接待ホールを通り抜けると、歴史文化博物館最大の展示エリアである総合館があります。
พอเดินผ่านห้องรับรองแล้ว ก็จะมาถึงห้องจัดแสดงทั่วไปซึ่งเป็นโซนจัดแสดง
ここには有名画家の絵画から地髄標本まで
ที่นี่มีการจัดแสดง วัตถุหลากหลายประเภท
多岐にわたる展示品が置かれており、
มีตั้งแต่ภาพเขียนและจิตรกรชื่อดัง
来館者はわずか数分でベロブルグ文化の真髄に触れることができます。
หรือแม้แต่อย่าง จิโอเมรอนซึ่งมากพอที่จะทำให้ผู้คนอุ่นได้
できることならすぐにでも総合館を開放したい。
อ่านไม่ทันโบย ถ้าเป็นไปได้ฉันก็อยากจะเปิดหอจัดแสดงทั่วไปให้พวกเขาเดี๋ยวนี้เลย
ベロブルグの特に下層部の子供たちは
เพราะเด็กๆในเมืองของเราโดยเฉพาะที่ Underworld
なるべく早く文化の薫陶を受ける必要がありますから。
กำลังเตรียมการ
ですが、
สภาพแวดล้อม
先ほども言ったように、
แต่ก็อย่างที่เล่าให้ฟังพวกเราเจอปัญหาบางอย่าง
私たちは今トラブルに直面していて、
และต้องการกำลังสนับสนุน
どなたかし、
จากอาสาสมัครคือของหายใช่ไหม
ご覧ください。
นายดูสิ
こちらが私の言っていた
นี่คือปัญหาที่ฉันพูดถึงไงล่ะ
トラブルです。
หายไปมีหัวขโมยเหรอเปิดไม่ออกเหรอ เดี๋ยวคอยดูฝีมือฉันนะ โอเค
ふう、勘が鋭いですね。
นายเซนดีมากใช่แล้ววัต
そう、この展示品は最近盗まれてしまったのです。ここには
วัตถุจัดแสดงชิ้นนี้เพิ่งจะถูกขโมยไปน่ะ นี่คือ
流星のかけらが展示されていました。
ชิ้นส่วนดาวตก ซึ่งเป็นของที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในหอจัดแสดงทั่วไป
流星のかけらは総合館の展示品の中で最も歴史があり、
และยังเป็นความหมายที่ไม่ทำ
最も意義のあるものだと言えるでしょう。
มีความหมายที่ไม่ธรรมดาด้วย
ななひゃくねんまえ、
ว่ากันว่าเมื่อเจ็ดร้อยปีก่อน
天外のレギオンは流星雨と共に
กองทัพจากนอกโลกเดินทางมายัง
ヤリーロシックスに降り立ったと言われています。
พื้นผิวของจาริโอพร้อมกับผลดาวตก
流星のかけらは
แต่ชิ้นส่วนนั้น
侵入者がこの大地を荒らしたという確固たる証拠で。
คือหลักฐานสำคัญ ที่ยืนยันว่าเคยมีผู้บุกรุกมาคุกคามดินแดนเรา
<laughs> すみません。
อาแฮมขอโทษที
いつもの癖が出てしまいました。
โรคเก่ากำเริบเนี่ยฉันไม่ได้คิดจะสอนวิชาประวัติศาสตร์ให้นายหรอก
あなたに歴史の授業をしている場合ではありませんでしたね。
แต่ก็ไม่ได้พูดเกินจริงเลยด้วย
流星のかけらを取り戻せなければ、博物館を開放する意義の半分が失われたと言っても過言ではありません。
ถ้าตามหาชิ้นส่วนดวงดาวตก กลับมาได้ความหมายในการเปิดหอจัดแสดง อ่าทั่วไปก็คงหายไปเกินกว่าครึ่ง ฉันพอจะรู้ตัวหัวขโมย สร้างของจำลองขึ้นมาสักอันไม่ได้เหรอ
ダメに決まっているでしょう。
ได้ที่ไหนกันเล่า
博物館プロジェクトの責任者として
ในฐานะผู้รับผิดชอบพิพิธภัณฑ์
人々を欺くような行為を容認することはできません。
ฉันจะยอมให้ทำเรื่อง หลอกลวงผู้คนเด็ดขาด
も下の急務は
เรื่องด่วนในตอนนี้
泥棒を見つけ、盗まれた展示品を取り戻すことです。
ก็คือ ต้องหาหัวขโมยให้เจอและนำวัตถุจัดแสดงกลับคืนมาให้ได้แต่เรายังไม่รู้ว่าหัวขโมยเป็นใคร
ですが、私たちは相手の正体をつかめていません。これも
นี่คือสาเหตุที่ทำให้กองกำลัง
シルバーメインが頭を悩ませている問題ですね。
ปวดหัวกันอยู่
実は
บอกตามตรงชิ้นส่วนดวงดาวไม่ใช่ของชิ้นเดียวที่หายไป
盗まれた展示品は流星のかけらだけではないのですが、
แต่เรื่องเร่งด่วนตอนนี้คือต้องเปิดหอจัดแสดง
何より総合館の一般公開が最優先ですので、
ทั่วไปให้ทุกคนเข้ามา
追跡調査は後回しにしましょう。
ช่วยกันก่อน และต้องตามหาอ่าคอยตามสืบหาชิ้นส่วนอื่นๆทีหลัง พอจะมีเบาะแสได้ไหม ฉันพอจะเดาได้ว่าฝีมือใคร
もちろん、いくらあなたの力を借りると言っても、
แน่นอน ฉันขอให้นายช่วยทันที ต้องไม่ปล่อยให้นายมานั่ง
最初から調査させるつもりはありません。
งมมา
それでは時間と労力がかかりすぎますので。
งมหาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว แบบนั้นคงเปลืองแรงน่ะ
下層部に駐在しているシルバーメインによると、
ตามรายงานของกองกำลังที่
最近
ประจำการในเขต Underworld เห็นว่าช่วงนี้
深夜に大航区の人目につかない場所で密会する
มี
不審な人物たちが目撃されたとのことでした。
กลุ่มคนน่าสงสัย มาแอบพบปะกันแถวมุมลับสายตาในย่านเกสเมล
ただ、シルバーメインは下層部に駐在するようになって間もないことに加え、
เกสไม เพราะกองกำลังซิลเวอร์แมนเพิ่งได้ประจำการได้ไม่นานแถมยังไม่มีหลักฐานบ่งชี้ที่แน่ชัด
直接的な証拠も不足しているので、まだ容疑者の逮捕には至っていません。
พวกเราเลยยังไม่ได้ตัวผู้ต้องสงสัยสักคน
ですが、
แต่ถ้าเป็นนายแล้วก็ฉันว่า
あなたなら方々で聞き込みをするだけで多くの有益な情報を集めることができるでしょう。
แค่ไปตระเวนถามผู้คนแถวๆนั้น ก็คงจะรวบรวมข้อมูลที่เป็นประโยชน์ได้ไม่น้อยเลย เซโร่นายยินดีจะช่วยพวกเราไหม
私たちに力を貸していた。
ไม่มีปัญหา เราไปกันตอนนี้เลย
いいんですか？
นายรับปากแล้วนะ
ありがとうございます。
เยี่ยมเลย
すぐに了承してくださるなんて
ใจถึงพึ่งได้สมกับเป็นนายจริงๆ
さすがですね。
เอาละเราไปที่ Underworld กันเลย
それでは下層部に。
เจ๊ลง Underworld รอบแรกว่ะไอ้เหี้ยภูมิแพ้กำเริบปะเนี่ย อากาศแย่นะที่เนี่ย
ここの生活は
สภาพสภาพแวดล้อมของที่นี่
とても質素ですね。
ซอมซ่อเสียจริงๆ
ここにいる人々は
ไม่รู้ว่าคนเหล่านี้อาศัยอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว
いつからここに住んでいるのでしょうか。あ、本題に戻りましょう。
กลับเข้าประเด็นก่อน พวกเราเพิ่งติดต่อกัน
私たちは遅延の艦長と連絡を取りました。
กับหน่วยสอดแนมของ
彼女はいくつかの情報を持っているそうです。
Wi-Fi ได้ เห็นว่าเขามีข้อมูลดีๆ ด้วยล่ะ
確か名前は、
หรือว่าจะชื่อ
そう、
สเวตตี้ใช่ไหม
シュエターさんです。
นึกออกแล้วปะ
さあ、彼女を探しに行きましょう。
เราไปหาเธอกันเถอะ มา
びっくりしました。
ตกใจหมดเลย
あなたたちでしたか。
พวกเธอเองเหรอชู่
はあ、
ฉันก็นึกว่าถูกจับได้ซะแล้ว
私の居場所がバレたのかと思いました。
พูดเบาๆหน่อยแถวนี้
少し声を抑えてください。
อาจจะมีสายสืบอยู่เต็มไปหมด
ここは至るところにスパイが隠れている可能性がありますので。
そこまで深刻なのですか？
รุนแรงขนาดนั้นนั่นเลยเหรอพวกโจรขโมยโบราณวัตถุ
一体どれだけの人が文化財の窃盗に関わっているのでしょうか。
มีกี่คนกันแน่เนี่ย
たくさんでしょうね。
เยอะเลยล่ะ สาวน้อย เธอคงไม่รู้สินะว่าพวกชาว
ペラさんは知らないかもしれませんが、
พวกข่าวซุบซิบที่เกี่ยวข้องกับ
お金が稼げる情報というのは下層部では一瞬で広がっていくんですよ。
การทำเงิน มักจะแพร่กระจายไปทั่ว Underworld อย่างรวดเร็วเสมอ
上層部と下層部の封鎖が解かれてからしばらく経ちますが、
ถึงแม้ระหว่าง Underworld กับ Overworld
誰もがチャンスに恵まれているわけではありません。
จะเปิดมาได้สักพักแล้ว แต่ก็ใช่ว่า
私の知る限り、
อ๋อผมกดผิดว่ะ
この文化財の取引では
เท่าที่ฉันรู้
多くの利益を得られるようです。
การค้าขายโบราณวัตถุพวกนี้ให้ผลประโยชน์เยอะทีเดียว
はあ、支援のために働いていなければ、
ถ้าไม่ใช่เพราะฉันยังทำงานกับไวไฟอยู่
私も心を動かされていたかもしれません。
ก็คงแอบหวั่นไหวเหมือนกัน อ่ะแม่งเรียบร้อยแล้วว่าที่โจรขุดหนึ่งอัตรา รู้ไหมว่าใครเป็นคนรวบรวม อ่า ใครเป็นคนรวมกลุ่มลักขโมยครั้งนี้ ทำเงินได้เท่าไหร่เหรอ
まだはっきりとは分かっていませんが、
ยัง
あなたたちが興味を持ちそうな噂なら
ไม่รู้เลย แต่พอฉัน
いくつか耳にしました。
ได้ยินข่าวลือบางอย่างมา ไม่นึกว่าอาจจะเป็นเรื่องที่พวกเธออยากรู้ก็ อ่า กันก็ได้
聞かせてください。
ลองว่ามาสิ
一つ目は、
เริ่มจากฉันได้ยินว่าคนกลุ่มนี้ชอบทำ
このグループの手口は非常に大胆で、募集ポスターを街中に貼り出すこともあるということ。
ตัวเป็นจุดสนใจ ถึงขนาด แปะป้ายรับสมัครเต็มถนนเลยล่ะ
彼らのポスターを見つけることができれば、
ถ้าหาป้ายประกาศพวกนั้นเจอ
そこに載っている情報から
อาจจะ
手がかりを得られるかもしれません。
พบเบาะแสจากข้อความบนนั้นก็ได้นะ
二つ目は、
เรื่องที่สอง
彼らの仕事ぶりは非常に荒々しく、
ฉันได้ยินมาว่าพวกนั้น มี
丁寧さに欠けているということ。
อ่านิสัยนักเลงทำอะไรก็ไม่ลัง
周りに鉱夫がいることなんて気にも留めずに、
อ่า ละเอียดรอบคอบถึงขนาดมีคนเห็นพวกเขา
いくつもの大きな箱を抱えて取引しているところが目撃されています。
ขน อ่าพวกเขาขนกล่องใหญ่ๆหลายใบมาขายบริเวณถนนแบบไม่แยแสคนงานเหมืองละแวกนั้นเลย
三つ目ですが、鉱区の子供たちの中にこの件に関わりのある子がいると聞きました。
ยังไงก็ ค่อยจับตาดู
ただ、この件はまだ検証できていませんので、
ด้วยล่ะ อ่า เรื่องที่สามฉันได้ยินว่า
注意してください。
เด็กๆในย่านเกสไมล์ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย แต่ฉันยังไม่ได้พิสูจน์ข้อเท็จจริงหรอกนะ
うん、
ฉันเข้าใจแล้วขอบคุณนะ
わかりました。シュエターさん、ありがとうございました。あなたが提供してくださった情報は
สวิตต้า สเวตต้า
きっと役に立つでしょう。
ข้อมูลของคุณเป็นประโยชน์อย่างแน่นอน
うーん、
เซโร่ ฉันอยากจะคุยกับ
私は他の方にも聞き込みをして、
คนอื่นๆในย่านที่พักเพื่อรวบรวมเบาะแสให้มากกว่านี้น่ะ
もう少し手がかりを集めようと思います。もしよければ、
ถ้าเป็นไปได้รบกวนนายช่วยไปตรวจดู
あなたは外を調べていただけますか？戻ってきたら情報をつなぎ合わせましょう。
ด้านนอกสักรอบได้ไหม ไว้นายกลับมาแล้วพวกเราค่อยมาปฏิอ่าปะติดปะต่อข้อมูลกันกันฝากด้วยนะ
お願いします。
อ้าวมาทำอะไรเนี่ยเจ๊เซเล่ทำอะไรอ่ะเซเล่คิดไม่ถึงว่าจะยังอยู่ที่นี่อีก อะไรอาวรบรดกเหรอ ก็ไม่ค่อยนะจริงๆแล้วมันเป็นสถานที่ที่ดีเลยล่ะ อืม ฉันคิดว่าเมืองเล็กๆแบบบรดกจะไม่อยู่ในสายตาของนายซะอีก บรดกอันเดอร์เวิลด์คือบ้านของฉัน และสถานที่เดียวที่ฉันคุ้นเคย ถ้ามีโอกาส ฉันก็อยากไปดูโลกที่กว้างใหญ่ภายนอกเหมือนกันแหละ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้แน่นอน ผู้คนที่นี่ต้องการความช่วยเหลือ ฉันต้องอยู่เคียงข้างพวกเขา และพยายามทำหน้าที่ของฉันให้ดีที่สุด ขอคุยด้วยหน่อย ได้สิ ตอนนี้กำลังว่างอยู่พอดี นายอยากคุยเรื่องอะไรล่ะ เธอไม่ไปอยู่กับบอนย่าเหรอ อยู่แต่ในป้อมหนาวเหน็บแบบนั้นทั้งวันน่ะเหรอ ปล่อยฉันไปเถอะ ฉัน ฉันทำใจให้ชินกับชีวิตแบบนั้นไม่ได้ไม่ไหวหรอก ไม่รู้จริงๆว่าบอนย่านั่งอ่านเอกสารกองโตแบบนั้นทั้งวันได้ไง แถมยังต้องฟังคนมาพูดพร่ำอยู่ตลอด ถ้าเป็นฉันนะ ป่านนี้คงเป็นบ้าไปแล้ว ฉันเหมาะกับงานข้างนอกมากกว่าอีกอย่าง คนมากมายที่ฉันรู้จักใน Underworld ก็ยังต้องการความช่วยเหลือด้วย เรื่องนั้นฉันได้คุยกับบอนย่าแล้วเขาก็สนับสนุน แน่นอนว่าบอนย่าต้องการฉันเมื่อไหร่ อืม ฉันก็จะกลับไปหาทันที แม้เขาจะอยู่ในตำแหน่งแบบนั้น แต่ก็ยังมีหลายเรื่องที่ต้องให้ฉันจัดการอยู่ไปจัดการอยู่ เราต่างรู้หน้าที่ของตัวเองดี ไม่มีอะไรไม่น่าพอใจหรอก สถานการณ์ที่ Underworld เป็นยังไงบ้าง ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก แต่อย่างน้อยก็มีสัญญาณที่ดี ทุกๆวันเน็ตกับหัวหน้าโอเล็กก็เดินทางไปนู่น มานี่อยู่เป็นประจำ เพื่อประสานงานด้านการเปิดการค้าใหม่ระหว่าง Underworld และ Overworld ฉันที่ไม่รู้เรื่องธุรกิจหรือเศรษฐศาสตร์ก็เลยไม่อยากไปเพิ่มปัญหาให้พวกเขา ส่วนทางฝั่งคนพเนจร เท่าที่ฉันรู้พวกเขาส่วนใหญ่เดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกที่ควรแล้ว แต่ก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะมีพวกคนชั่วที่คิดจะใช้โอกาสนี้หาเงินเข้ากระเป๋า ตอนนี้ฉันจะเน้นไปที่การสั่งสอนบทเรียนให้กับพวกเจ้าพวกนั้น และทำให้พวกเขาเข้าใจว่าไม่ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาไหน ถ้าทำเรื่องลักเล็กขโมยน้อยแล้วก็ยังไงก็ต้องถูกลงโทษ เธอทำเธอยังทำงานให้ Wi-Fi อยู่เหรอ ทำสิ ตั้งแต่ฉันรู้ความการอ่าฉันรู้ความการช่วยงาน Wi-Fi ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน ฉันรู้ว่าเดิมที Wi-Fi ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อชดเชยเรื่องการขาดกองกำลังซิลเวอร์แมน และถ้า Overworld กับ Underworld กลับมาปกติเมื่อไหร่ Wi-Fi ก็คงไม่จำเป็นอีกต่อไป แต่ถ้าถ้าเน็ตคิดว่า Wi-Fi ยังคงจำเป็นอยู่ งั้นฉันก็จะไม่มีทางปล่อยมือไปหรอก การต่อสู้ครั้งนั้นน่ะ ครั้งไหนเหรอ นายหมายถึงตอนที่ต่อสู้กับโคโคเลียเหรอ จะว่าไปมันก็แปลกนะ รายละเอียดในการต่อสู้ครั้งนั้น ฉันจำไม่ค่อยได้เท่าแล้วล่ะ จำได้แค่ว่านายถูกผู้หญิงคนนั้นแทงด้วยอาวุธ แต่จากนั้นก็ลุกขึ้นยืนได้อย่างน่าอัศจรรย์ บอกตามตรงนะ ฉันไม่เข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่นายกลับมีความสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ได้ พอลองคิดดูดีๆ แล้วมันก็สะดวกดีเหมือนกันนะเนี่ย จริงๆ มันไม่ใช่ความสามารถของฉันหรอก ใช่ ฉันก็แข็งแกร่งแบบนั้นแหละ ไม่ใช่เหรอ ถ้าอย่างนั้น ทำไมนายถึง อ่า หยุดเลยนะ นายกำลังจะพูดเรื่องเทพดารา แล้วก็เพจอะไรนั่นใช่ไหม ฉันไม่สนใจหรอก เอาไว้ค่อยคุยคราวหน้าเถอะ <laughs> โอเค คุยถึงแค่นี้ก่อนแล้วกัน มาทำเค้กกันบ้างดีกว่า มีคนที่อยู่ใกล้ๆไหม ไหน ไอ้เจ้าพวกนี้ โอ้โคมไฟเพียงอันเดียวของฉัน เสียแล้วลูก มา ฟัง
私のパパ、
คุยแล้วกัน
最近たくさんお金を稼いだんだって。
พักนี้คุณพ่อฉันน่ะหาเงินได้เยอะมากๆเลย ชิบหายแล้ว พ่อมึงทำงานเลยลูก
それで私に新しい服をいっぱい買ってくれたの。
แล้วก็ซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆมาให้เต็มไปหมด แถมยังเป็นแบบที่หาไม่ได้ใน
下層部じゃ絶対に買えないような服をね。
Underworld ด้วย
それがなんだ。
น่าอวดตรงไหนกัน
僕のお父さんだって高いプレゼントを買ってくれたんだぞ。
ช่วงนี้คุณพ่อฉันก็ซื้อของขวัญแพงๆให้ฉันเหมือนกันละน่ะ
路面電車の模型
โมเดลรถรางไงล่ะ
見たことないだろう。普通の服なんかより全然いい。
ฮั่นแน่ ไม่เคยเห็นใช่ไหมะ ราคาแพงกว่าเสื้อผ้าธรรมดาธรรมดาไม่กี่ชิ้นนั่นตั้งเยอะ
この子供たちは最近、
ช่วงนี้ผู้ปกครองของเด็กสองคน
親から貴重なプレゼントをもらったらしい。
ต่างก็ซื้อของขวัญราคาแพงมาให้พวกเขา
下層部の人が一夜にしてお金持ちになる方法なんて
ชาว Underworld ที่อยากรวยในชั่วข้ามคืนจะมีทางเลือกอะไรบ้างล่ะ
あれ以外ないよな。覚えておこう。
เรื่องนี้ต้องคอยจับตาดูให้ดี อ่า ใครทำให้รถรางกลายเป็นแบบนี้นะ ใช่ รางเป็นแบบนี้มันก็สมควรอยู่ป่ะล่ะเจ๊ ไปไปไป นี่เขาคุยอะไรกัน ยืนเฉยๆ ว่างเนาะชีวิตเนี่ย คืออะไรอ่ะ อ๋ออ๋อนี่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  อ๋อนี่นะใบสมัครงานที่ว่า คุณพบโปสเตอร์น่าสงสัยบางที่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีโจรกรรมโบราณวัตถุในพิพิธภัณฑ์ก็เป็นได้ รับสมัครคนขนของ ช่างเครื่องยนต์ และยามรักษาความปลอดภัยชั่วคราว งานสบายรายได้ดี ผู้ที่สนใจโปรดติดต่อ เนื้อหาหลังคำว่า อืม โปรดติดต่อ ถูกใครบางคนขีดฆ่าทิ้งไป โปสเตอร์แผ่นนี้มีพิรุธจริงๆด้วย อันนี้รอยแบบนี้ใช่ไหม อันนี้รอยที่นิ้วฉันหรือรอยที่แปะอยู่บนนู้น แต่พวกเขาแค่แกะโปสเตอร์ออกจากกำแพงก็ได้ ไม่เห็นต้องเปลืองแรงทำอะไรแบบนี้เลย หรือเพราะคนที่ติดโปสเตอร์แผ่นนี้ต้องการให้ทุกคนรู้ถึงการมีอยู่ของพวกเขา แต่ไม่อยากจะเสี่ยงโดน Wi-Fi หรือกองกำลังรู้เข้าก็เท่านั้น ไปหาที่อื่นต่อดีกว่า น่าจะเจอแล้ว ไอ้พวกที่ได้เงินเยอะน่าจะทำงานเป็น อ่า คนเฝ้ายามหรือคนดูแลพื้นที่ให้มั้ง อ่า ฉันจะไม่คิดไปก่อนนะว่าพวกเขาเป็นโจร ฮัลโหล ไงจ๊ะเจ้าหุ่น ติดติด
こそこそ
เจ้าสองตัวนี้ดูมีพิรุธมาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้นะ
何をしてるんだ。
ติดติดเตือนภัยเตือนภัย พบคนชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน พบคนชอบยุ่งยุ่งเรื่องชาวบ้าน ติดติดติด คุ้มกันสินค้า คุ้มกันสินค้า อ่ะเฮ้ย เอางี้เลยเหรอ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นลม
もっと。
食材の時だ。
機を逃さず動く。
อืม มา
あら、
เอื้อ
大丈夫、問題はない。亡者再臨。
แรงจังอ่ะ พวกมึงมอนเวลเท่าไหร่กันเนี่ยฮะ บึ้มอัดพวกมันซะ
この曲をあんたに乗ってる？
นี่เนี่ย
食材の時だ。はっ。
考えても無駄。
始めるか。
นี่ เรียบร้อยลาก่อย
自分の意志で
ไหนเรามาตรวจสอบสินค้ากัน
結末にたどり着いてみせる。
หิวแป๊บนึง อ่ะ ได้ละ
空だ。
ว่างเปล่า
この箱はおそらく
กล่องพวกนี้คงใช้สำหรับบรรจุโบราณวัตถุที่ขโมยมาแน่ๆ
盗んだ文化財を入れるためのもの。あのロボットたちは
หุ่นยนต์พวกนั้นคงเป็นยามเฝ้าข้าวของพวกนี้
ここを見張ってるんだな。一歩遅かったみたいだ。
ดูเหมือนฉันจะช้าไปหน่อยไปหาดูที่อื่นต่อดีกว่า
他の場所を調べてみよう。シュエターが言ってたみっつの噂の確証が得られた。
เบาะแสสามข้อของสเวตได้รับการพิสูจน์แล้วกลับไปคุยกับเพต้ากันเถอะ
戻ってペラと話し合おう。
อ่า เดี๋ยวถ้าจะไปคุยกับเพต้าผมวาร์ปเอาแล้วกันเนาะ ใกล้ดี วาร์ปไปเลย เทโลพัตตา อ่ะ
戻ったんですね。
กลับมาแล้วเหรอ
それで
เป็นยังไงบ้าง
重要な情報を得ることはできましたか？
เจอข้อมูลสำคัญอะไรบ้างไหมข้อมูล อ่า ข้อมูลทั้งสามข้อที่สเวตให้มาเป็นเรื่องจริงทั้งหมด
わかりました。どうやら下層部の鉱夫たちをそそのかして
ฉันเข้าใจแล้วเห็นทีคงมีคนแอบปลุกปั่นให้คนงาน
文化財の窃盗を企てた人物がいるようですね。
ในเหมืองอันเดอร์เวิลด์รวมตัวกันตั้งกลุ่มลักขโมยวัตถุโบราณ โบราณวัตถุจริงๆทางนี้ก็มีความคืบหน้านิดหน่อยเหมือนกัน
私の方も少し進展がありました。ここの鉱夫たちによると、身の回りで怪しい動きをしている人がいるそうです。
คนงานเหมือง ละแวกนี้บอกว่าพวกเขาเห็นคน
以前は大鉱区から離れたりしなかった流浪者が、
รอ อ่าค่า
最近はよくボルダータウンに行くようになったとか。
ฮะ รอบข้างบางคนมีพฤติกรรมแปลกๆ ครั้งนี้พวกเขาพวกคนพเนจรบางคนที่แทบไม่เคยออกจากโซนเหมืองใหญ่กลับชอบพากันไปที่โบลเดอร์เป็นประจำ
町に駐在しているシルバーメインに
ฉันขอร้องให้กองกำลัง
いくつかの怪しい場所を調べるよう頼んでおいたので、
ที่ประจำการอยู่ในเมืองไปตรวจสอบสถานที่ต่างๆแล้วหวังว่าจะเจออะไรบ้างล่ะนะ
何か見つかるといい。あ、連絡が来ました。
อ่า ได้ข่าวแล้ว หนึ่งข้อความ คุณซีโร่ คุณผู้ช่วยพีล่า พวก เราเจอชิ้นส่วนดวงดาวที่หายไปแล้ว จริงเหรอ อยู่ที่ไหน มีเรื่องดีๆแบบนี้ด้วยเหรอ มันจะง่ายเกินไปแล้ว บทจะง่ายก็ง่ายซะงั้น อยู่ในห้องพักห้องหนึ่งใน hotel เหรอ ดูท่าทางหัวขโมย จอมสะเพร่านั่น จะทิ้งของที่สำคัญที่สุดเอาไว้ที่นี่ พวกเราควบคุมสถานการณ์ ที่เกิดเหตุไว้ได้แล้ว และกำลังรอให้ทั้งสองคนมาตรวจสอบโบราณวัตถุที่ถูกขโมย จะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ พวกคุณอย่าเอิกกระเริกไป ห้ามทำให้แขกแตกตื่น รับทราบผู้ช่วยเพต้า ไปกันเถอะ
なんという幸運でしょう。
โชคดีจริงๆไม่คิดว่า
こんなに早く調査が進むとは思いませんでした。
จะตรวจสอบได้เร็วขนาดนี้ อืม
ゲーテレストランに行ってみましょう。
ไปกันเถอะซีโร่ เราไปดู
これが相手の目くらましではないといいのですが。
โรงแรม hotel กัน หวังว่าจะไม่ใช่แผนตบตาของอีกฝ่ายนะ ไป เต้นเต้นวับ
まだ早いし、どこかへ行こうか。
มา ไหนดูสิ
おそらくこのケースですね。
น่าจะเป็นกล่องนี้แหละซีโร่ เปิดดูกันเถอะ
あ、私にも見せてください。
อ่า ขอดูหน่อยสิ
この色、
โทนสีและผิวสัมผัส
この質感、
อืมเป็นชิ้นส่วนดาวตกที่หายไปจากพิพิธภัณฑ์จริงๆด้วย
間違いありません。博物館から盗まれた流星のかけらです。
เยี่ยมไปเลย
本当に。
เป็นไปได้ไหมว่า นี่จะเป็นของปลอม รู้สึกว่าราบรื่นเกินไปหน่อย ก็แค่หินธรรมดาธรรมดาก้อนหนึ่ง
あなたの心配は理解できます。
ฉันเข้าใจถึงความกังวลของนายนะพูดตามตรง
実は私も同じように考えていました。ですが、
ฉันเองก็รู้สึกเหมือนกัน อย่างน้อยตอนนี้เราก็ได้ชิ้นส่วนดาวตกกลับมา
少なくとも私たちは流星のかけらを取り戻しました。
และสามารถเปิดหอหอจัดแสดง
総合館を再び一般開放できるというのは
ทั่วไปให้เข้าชมได้แล้ว
喜ばしいことです。
นี่มันเป็นเรื่องดีเลยล่ะ
窃盗犯の追跡については
ส่วนเรื่อง ตามหาโจรที่ขโมยโบราณวัตถุไป
時間をかけて慎重に進める必要がありますので、
คงต้องหารือ
その時は引き続き協力をお願いするかもしれません。
เรื่องแผนการกันใหม่ ไว้ถึงตอนนั้น คงต้องรบกวนให้นายช่วยอีก
それでは、
ไปเถอะเซโร่
この展示品を博物館に戻しに行きましょう。
พวกเราเอาวัตถุจัดแสดงชิ้นนี้กลับไปคืนที่พิพิธภัณฑ์กันเถอะ แล้วผมจะต้องเล่น quest นี้จนจนจบอะต้องเล่นระดับจบ quest นี้เลยอะเพื่อที่แบบจะให้ทันเวลา ผมแม่มอยากจะบ้าตาย
まだ早いし、どこかへ行こうか。
ไปกัน ไปกัน ไปกัน
服を濡らさないようにね。
เข้าไปข้างในกันเถอะ พนักงานตรวจสอบตั๋วของพิพิธภัณฑ์ ยินดีต้อนรับสู่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งบรดก คุณเพต้าแจ้งฉันเวลาว่าคุณสามารถเข้าชมได้ฟรี คุณต้องการเข้าไปในพิพิธภัณฑ์เลยไหม รบกวนพาฉันเข้าไปหน่อย ได้สิตามฉันมาเลย ไป เอาของกลับเข้าไปใส่ในตู้กัน นี่เนาะเราก็เนี่ยแหละเนาะระบบมันก็เป็นอย่างนี้นะ อันนี้ก็คือเจโอเมรอนเนาะ ไป เอากลับไปวางที่เดิมกัน ชิ้นส่วนดาวตกกลับคืนที่เดิม
これで
โอ้ใหญ่ชิบหายใหญ่มากนึกว่าก้อนเท่ากำปั้นเฉย
総合館は再び活気を取り戻せますね。ありがとうございました。
เท่านี้หอจะแสดงทั่วไปก็กลับมาใช้ชีวิตมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งแล้ว ขอบคุณนะเซโร่
流星のかけら、
ชิ้นส่วนดาวตกสวยจัง
すごく綺麗。
ของชิ้นนี้มีมูลค่ามากจริงๆเหรอ ก็แค่หินธรรมดาธรรมดาก้อนนึง
展示品の価値はお金だけでは測れません。
ประวัติศาสตร์นะ มูลค่าของวัตถุจัดแสดงไม่ได้เทียบกันที่เงินทองหรอก
もちろん、この小さな石にも千金の価値があります。
แต่แน่นอนว่าก้อนหินเล็กๆก้อนนี้มีมูลค่าเท่าทองพันชั่งเลยล่ะ
これで
เท่านี้หอจัดแสดงทั่วไปก็พร้อมเปิด
総合館の一般公開の準備が整いました。
ให้เข้าชมแล้ว
そういえば、
แต่จะว่าไปผู้จัดการพิพิธภัณฑ์คนก่อนเพิ่งจะลาออกไป
博物館の前支配人が作家になる夢を追うとかで退職したばかりでしたね。
เห็นว่า ไปทำตามความฝันการเป็นนักเขียนอะไรเนี่ยแหละ
あの、もし興味がありましたら、
ถ้าเกิดนายสนใจแล้วก็
非常勤で博物館の支配人をしてみませんか？
อยากมารับตำแหน่งผู้จัดการดูไหม
とても楽しい仕事だと
ฉันจะ
私が保証しますよ。
ฉันการันตีเลยว่าการทำงานที่นี่สนุกพอตัวเลยล่ะ ก็ฟังดูน่าสนใจค่าตอบแทนเป็นยังไง ไม่มีตัวเลือกให้ปฏิเสธแฮะ
了承してくださるのですね。
นายรับปากแล้ว เยี่ยมไปเลยใช่
ありがとうございます。
กูจะไปดาวดวงอื่นอยู่แล้ว กูยังจะมาควบงานที่นี่อีก
行きましょう。
ไปกันเถอะฉันจะพานายไป
博物館のロビーアシスタントのエリスさんを紹介します。
รู้จักกับคุณ
彼女はとても優秀ですから、
อีริสผู้ช่วยแผนกต้อนรับของเราเขาเป็นคนที่เก่งมากเลยล่ะ
きっと博物館の管理方法を分かりやすく説明してくれるでしょう。
รับรองเลยว่า เขาจะต้องเล่ารายละเอียดเรื่องพิพิธภัณฑ์ให้นายฟังได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องแน่นอน ไป วันนี้เข้าชมฟรีเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ